สบายดีพี่น้องสบายดีอ่ะจับเนี่ยสบายดีพี่น้องสบายดีมือนี้เฮาสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคลิปของเฮาก็คือสูตรในการเฮ็ดเลือดแป้งแซ่บแสบรอดพี่น้องเอานูรักเช็ดแห้กินพี่น้องเอ้ยเฮเบิ่งนก็เลื่อนก็คลอกาเข้ามาสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องยนี้ยก็คออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เนาะสูตรวิธีเฮ็ดเลือดแป้งกะซีมี่นี่เนาะนี่ก็เลือดแป้งพี่น้องเลือดเอออืมนี่เลือดแล้วเฮาก็เสียอามาตุมก่อนเนาะก่อนสีตุมห่างก่อนพี่น้องเอ้ยแล้นะฮเอามตาตุมเนาะตุมประมาณชิปเศร้านาทีพี่น้องต่อจากนั้นเะฮะก็สีมาตั้มหมากพริกเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือหมักพ,กพริกใส่พุงเนาะไ เอาไปสิใส,ส่สุรดจังหน่อยพี่น้องเลยเพื่อให้มันแสบเนาะพี่น้องเนาะเสียร้ายเสียร้ายอืออ่าพี่น้องเนาะเอากระตัมตัมก้อนให้มันแหลกเด้อพี่น้องเลยส่วนผสมกับซีมีต์ทราดินเนาะพี่น้อ,นองเนาะอันอน,อนี้กระสีต้มจ้าเนาะเอากระสีโซ่โซ่พี่น้องเลย เคแล้วเนาะพี่น้องเนาะประมาณซ้ำนี่เนาะนะฮะกระซีสโซยเครื่องปรุงเนาะกับมีมังนาวเนาะพี่น้องเนาะมีมังนาวแล้วกับต้นหอมพี่น้องต้นหอมอันนี้คนอื่นต้นหอมแล้วเอามาพริกใส่พี่น้องเอ้ยมันพริกที่เ้าวตำแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปเนาะจะน้อยแล้วเฮากระซีได้โอยเครื่องในมาใส่นี่พี่น้องเนาะ ใส่สูตลงไปอีกเพื่นนอหับประกันหับประกันให้มันแซบพี่น้องแซบโลดพี่น้องมือนี้แซบแซบโลดพี่น้องเนาะมาแซบแซบกระเบานุเนาะนี่ก็สิมาถึงขันต้อนซ้อยเนาะพี่น้องเนาะจะหน่อยเนาะนี่เนานะพี่น้องถ้าต้มแล้วพี่น้องถ้าต้มแล้วห้าสิเห็ดซ้อยพี่น้อง เนาะนี่ก็ยังบัตันโฟดพี่น้องเอ้ยกิได้อัดก่อนให้มันโฟดก่อนเพื่อฮับประกันให้อุณหภูมิมันไ,ไนว้แม่ร้อนต้มเนาะให้มันได้พี่น้องเอ้ประมาณชิพหานาทีพี่น้องเอ้เนาะแล้วก็สีมาทำการเฮ็ดเลือดกล้ามพี่น้องบำเหน็จเลือดแป้งซื่อๆเด้พี่น้อง ตัวนี้เขาใส่หุ้ยถั่วดินใส่เนาะนี่ถั่วดินเนาะตั้งจากว่าเขาใส่เดือดแล้วเขาจังโุ้ยเนาะพี่น้องถั่วดินเนาะสูตรของเขากับซีนีอยู่แป้งนัวเนาะนี่ก็คือชู้โรดเด้อพี่น้องนี่ต่อจากนั้นกับซีเมนต์มาริกเนาะพี่เนาะเนาะก็โขบอีกโขบอีก ต่อจากนั้นกระสิเม็ดเลือดพี่น้องเอ้ยเลือดอ่าแล้วท่านได้พ่าหนามพี่น้องเอาสิมีสูตรอีกพี่น้องเาหนามใส่จะหน่อยเนาะเออประมาณเออมันคือสซีซุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยสูตรของเฮากระสีเมียเออเอาใส่หนามสะอาดเนาะจะสุดท้ายคอยก็เห็นเลยเออ แน่น um. no. <N> ้ no, i, no, ot, no. so ําสะอาดพี่น้องเอ้ยอืมโนบ่ต้องต้มน้ําที่เพิน้ําคิวอือเนาะเฮาก็สิเฮ็ดแบบว่าลักษณะว่าอันนี้เนาะพี่น้องเนาะแบบบอืมนี่เฮาก็สิได้ซอยแล้วเนาะพี่น้องเนาะถึงขั้นตอนสิซอยล่ะซอย โซ่าามมแล้วเขามาสามารได้โโห้อยหโ้ยใส่พี่น้องเอ้ยเนาะนะเขาก็จะได้ทำการส้อยพี่น้องส้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเขาก็จะม,มาใส่เครื่องปรุงพี่น้องเอ้ย่รใหายมันแซ่ไม่รสุดสิ คักพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บโลดพี่น้องน้ำบาโนมือนี้เนาะก็มาพบกันอีกคือเก่าพี่น้องอยู่บ้านอยู่ไฮอยู่นะเนาะท้งไฮท้งน้าพี่น้องโอ้ไปเบิ่งภาพบรรยากาศก่อนเนาะย่ำแรงพี่น้องโอ้บรรยากาศย่ำแรงพี่น้องเอ้ยอากาศก็ดีเด้อพี่น้อง ก็ยังเป็นคึมๆจริงๆหละพ้นกระตกจะหน่อยพี่น้องเอ้ยกบ่มเป็นย่งดอกพี่นองช่วงนี้ก็ประมาณหกอเลเนี่ยกันี่ฮาส์ีสอยเอ y. นาะ หันเป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นส่วนนอกพี่น้องนอกนี่เนาะกระสีโฟดกรสีพี่นอ้องเอืมแม่กระสีประมาณนี้เนาะพี่น,อนอ้องนาอหลังจากนั้นพี่นอ้องเขาจะได้เอาน้ำปุ้มปุ้งตัวนี้นาอพี่นอ้อง ไปไปแช่ให้มันเย็นพี่น้องเอามาผสมกับเหลือแล้วเฮาก็สิมาได้เทใส่นี้เพื่อให้มันมีรสชาติที่ว่ากลมกลมเนาะพี่น้องเนาะแซ่บดีเนาะมีน้ำนัวและว่าง่ายๆก็มีน้ำนัวเนาะพี่น้องเนาะอืมเนาะนี่ก็ถึงขั้นตอนที่ว่าเฮา เอาลงนี้แล้วพี่น้องก็สิมีต้นหอมเนาะพี่นอนะ้องเนาะต้นหอมอืมนี่ต้นหอมพี่น้องเอจีบแสบโลดพี่นอ้องมาหนีเนาะเนาะพี่นอ้นองเนาะนี่เนาะ ກະຊິຊ si ້ອຍເຄື່ອງໃນເນາະຊ້ອຍຕັບພີ່ນ້ອງເອີຫືມເນາະພີ່ນ້ອງາເຮັດຢູ່ແລພນນມນຮົມາຕກມືກນນມຮງກກພນດ แห้งแทบก็เก่าพี่น้องเอ้ยหัวเลือดยังไม่พี่น้องนี่เนาะอ่าน้อกพี่น้องเนาะเขาก็สิได้ต้มน้ำอีกนอกพี่น้องกัวหนึ่งเออเอาตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ น้ำต,ต้มตัวนี้เนาะพี karaoke, ่น้องเนาะเฮาสีเด็ดให้มันเย็นพี่น้องเนาะพี่น้องเฮาสีเด็ดให้มันเย็นเนาะก็คือน้ำต้มนี้เนาะเข้าชีเด็ดให้มันเย็นพี่น้องเอ้ยถ้าว่ามันโมเย็นมันไปถึกกับเลือดมันจะเลือดจะซุกพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาสีเด ทองไงในถวยพี่เนาะอ,อืมเด็กพี่เลอือพี่น้องถ้าถ้าว่าเลือดช้ำนี้เนาะพี่เนองเนาะช้ำนี้เฮาก็ใส่น้าช้ำนี้อีกพี่น้องมันจังกะเด้อดพี่น้องเอ้ยนี่ยเนาะเบิ่งคักคักเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่ว่าเห็ดมือใหม่บัชนได้บัชนป็นเนาะเบิ่ง mày không kỳ đọc. Mày học cái gì hết hay. Nap mày yên, nọ phi đọc nọ. Mày không hả chị, xe xe nắm yên, quanh phi đọc. Hơ. Nọ. Oh, phi đọc. Hết sức phi มาเสียบเสบน้ำกันเด้อพี่น้องอืมเอาเป่าก่นนอนเนาะพี่น,อนอ้องเนาะเป่าเพื่อให้มันเย็นเนาะภาษาบ้านภาษาบ้านเท่าว่าเป่าพี่นอ้นองนียเนาะเพื่อให้มันเย็นเนาะน้ำมันก็ะิบเสียบเสบโลดพี่นอ้องนีย น้ามียังกะให้กดไลค์กดแชร์่อง่อง YouTube ยูทูบเด้อพี่น้องเด้อะนู่นผ้ากินผ้าเที่ยวเด้อพี่น้องอยู่ที่ทสอปอป,อปอลาอพี่น้องเมื่อปักซองแขวงจัมปัสักนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ แต่อย่าพอย่าลืมเด้ออยู่ในอยู่ในอ้อมใจแฟนแฟนเด้อพี่น้องฮึช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเนเด้อพี่น้องเพราะเลยเห็ดคลิปอีกต่อไปเด้อพี่นอ้นนองน้อพี่น้องน้ออันนี้กับบรรยากาศอยู่เฮือนชาตินี่แหละพี่น้องเอ้ยน้ออันนี้ก็คือ เฮือนพี่น้องนี่อยู่กลางเฮือนเด้อพี่น้องเนาะทางข่อยก็สิมีแทงให้แทงหน้าอยู่ทางหลังบ้านเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือสวนมันตดเด้อพี่น้องนี่สวนมันตดพี่น้องเอ้ยกับบรรยากาศเย็นๆอยู่ให้อยู่สวนนี่แหละพี่น้องอยู่ให้อยู่หน้าก็สิประมาณนี้เนาะ ปอนนี้หกโ,โมงแล้วนะพี่น้องเอ้ยนะอนี่ก็อิแล้วแหละพี่น้องนะก็ืิได้ทำการพานะพี่น้องเอ้ยน้ออย่างนั สิได้ทำการพาหนะอีกคนหนึ่งพี่น้องเออโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ถึงว่าสมุนทิว่าหน้าที่ทิว่าล่อคอยมากน้าเช่นนะก็ได้พาเลือดลงไปแล้วพี่น้องเนาะใส่ในหน้าพี่น้องเอ้ยเออสูตรของเฮาก็คือสูตรเดิมพี่น้องต้นตำรับเลยละ่ะ นี่เนาะกระสีได้มาใส่อยู่ในนี่เนาะสวัสดีครับพี่น้องฟ่องไปบัดสุภูสุขประมาณชิบหาหนาทีมันกระสีได้ก่ะเนาะพี่น้องเออหนี้กระสีเป็นเซฟมือเซฟที่มือฟองเซฟแหล่เนาะมันกระสีได้ก่ะเนาะประมาณชิบหานาทีเด้อพี่น้องอืมเมนูเนาะพี่น้องฮะ กเมนูบานบานคือบานเห่าเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าเฮดเมนูนี้เป็นี่ว่าโอเคได้พี่น้องนะ่ามาแสบแสบโลดพี่น้องอันนี้ก็คือต้นหอมเนาะพี่น้องเนาะต้นหอมต้นหอมมาก่สดงีมือเซฟเลยเนาะพี่น้องกินแสบบ่แสบ,แส,บสุดประเดี๋ยวเงั่่ป็นว่าพี่น้องเยนะ ฮะเออไปโอ้พี่น้องเอ้ยแน่นอนที่สุดพี่น้องเอ้ยโอ้ยกระมขาทีเลยนี่เอาซําได้พี่น้องนี่ติ่งเบิงเนาะพี่น้องเนาะนี่เฮาติ่งเบิงก็ได้เนาะโอ้นี่กระกระเลยพี่น้องไปไปพี่น้องไปไปมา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 กินน้ากันพี่น้องแซ่บโลดพี่น้องเอ้ยแซ่บโลดพี่น้องไปติดตัน้ง คนอื่นก็นอย่าอย่าลืมฝา,ากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเนาะฝา, <c oughs> ากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องพเพื่อเฮาสิได้เฮ็ดคลิปอีกต่อไปอันนี้ก็คืออยู่ก,กลางเนาะอ้าสิขึ้นเมื่อทั้งเงื่อนเด้อพี่น้อง Phớt phải con, kìa oh, nó. Minh hùng. Ô, chắc, đi kìa nó. Kìa nó. nó. Ô, thì Kìa nó. Kìa nó. Kìa nó. Kìa lại, yêu hay Kìa nó. Kìa khơi, Kìa nó. nó. อย hey. no. anyway. uh ู่หาอยู่หน้าเด้อพี่น้องนี่ลืบเนื้อพี่น้องเด้อกาแฟพกดติดตามเนเด้อพี่น้องเนาะกดอื่นๆครบดาวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดีแม่แม่ม่กินเลือดแป้งกีนเลือดแป้งสบายดีพี่น้อง

บอนี้มันก็สีบ่ฮุงปไปได้พี่น้องเอ้ยมันบ่แจะขอถุขออภัยเด้อพี่น้องสีมาบอลแจีงแจกบอลเด้อพี่น้องอ่ากะกาบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเออบอลนสุขสุขคนเด้อพี่น้องสบายดีเนาะสบายดีเนาะมือถือท่ายตู้เลยนี้เมนูมือนี้ก็คือกาบแหลเนาะพี่น้องน้อน้อกาบแหละเอาสิกินแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องมานะเมนูมื้อนี้ก็คือเลือกแบงเป็ดเนาะพี่น้องเนาะ น้ำกันกับบาวโนและบาวตันนาะน้ำกันกับบาตันเนาะคนบเขาก็านาะพี่น้องก่อนอื่นมดับก็ขออนุญาตพี่น้องก่อนเด้พี่น้องก็โทษขออภัยเด้สาหรับพี่น้องที่บกินดิเน้องบวกินเนื้อโทษขออภัยเด้สาหรับพี่น้องที่บกินเนื้อดิเนตัวก็มาพขอกับบาวโนอีกคือเกาพี่น้องเลยกับาลโนคือเกานะพี่น้องคนอื่นก็ขออนุญาตพี่น้องสิ่เหนเราเ้อพี่น้องเ้อะ จุเนาะพี es oh. <t <t ่น้องเนาะเพื่อว่าให้ึเมันขาดเสือบวเรักบวกรลงบ่วงไว้ใช่อีกเราเข้ามาคุกนาะพี่น้องน้อคุคักคักคักมามามาพี่น้องเย็บเย็บคุกหกอืมเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่โอ้ขาดขาดไรขาดแบบสบายดีพอแม่พี่น้องเนาะเบิดสุขูสุข้นนาะ อันนี้ก็พวกขับซ่องเบากีตันเซเนลเนาะมันนี้ก็วันี้ยังไล่เนาะปาพีพานอมาเยี่ยมยำเบาโนเนาะนี่ยเบาโนมากินนี่เนาะเลือดแปงเป็ดเนาะพี่เนาะโอ้ไล่แยกห่างเนาะยังกินผัดเลยเนาะผักเนาะเสับๆน้ำันเด้อพี่น้องกับเบาเล่เบาโนเนาะเฮ้ยพี่น้องเด้อเลือด จับไปนู่นพี่นู่นเออจับจัก็้อตรวจข้อแพทย์ทับคูติโบกินดิฟเด้อพี่น้องเด้อเจ้าซีโนบ้าโนและบ้าเล่เนาะ chạm đôi uh, uh, uh. mượn uhm. cọc nó bị à, đọc nó mượn cọc nó bị đọc nó chạm nhanh nó bị đọc nó chạm nhanh nó chạm nhanh nó chạm má nó chạm nhanh nó chạm má,

ข้าวสกวนพี่น้องตอนนี้บรรยากาศก็กคือหกโมงเรี่งเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศยโมเรื่องเนาะก็สวดก็เทเด้อพี่น้องเด้อแก่ข้าวสักเกอจะน้อยนึงกวน อเลือดมือนี้เอาไปซื้อกัได้ดี้ได้เลือดมือนี้เนาะ,ะมันเป็นเป็นเลือดสดเลือดไม่เป็นดดม,มีเลือดสดหอมไปจนคำยังไดงเลือด อืแน,อน,อน,อน่นสิแค่นด้แห <ไป S 2> ละแค่เนแขกวะแน่นไปร้านเจ๊แขกคนหยิบมะนาวใส่พี่น้องเอ้ยนีนสิหนีสชาติดีพี่น้องเอ้ยนี่นี่พี่น้องพี่น้องมีมะนาวใส่ถ้าก้อยเบอร์นกินให้เบิ้งแน่พี่น้องม,มงาตั้งค่าทายอยู่นุ๊จัดทำใังไงให้แนว Ghép bát nga hai thứ một chút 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 một

mặc dù là tên môn nhìn ra phù lục bếp bếp đấy nè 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 không nè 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 อืมอ่อยอื่อกบอลถั่อืม่าฮ่าฮ่บอัิ้มข้อนั่นเงินเงินใหบาน่เนี่ยพี่น้องเอ้ยินมาจักเป็ดนะเินมาในแม่คนมาเพื่อขาข้าวแล้วพี่น้องาข้าวเดียว มียังพิ็ดผาดปะกันไรก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อว่าเห็คดคลิปใหม่ <laughs> ขออภัยเด้อพี่น้องมาโน่ปกติกบตับโบมักดอกกินเหล่านะาะเพราะว่ามื้อนี่เฮาได้กินอาหารแปบ่บ้าฮาก็กินเหล่าไส่มั่จังแซ่บพี่น้องเอ้ Hú, uh, lọc pháo mông khúc. <laughs> né, kìa, kìa, lái, khắc lái. Né, à, à, kìa, Hết. nhau nhao, kìa, kìa. Mình kiếm các bào tắt, nó. Né. Nhưng mà xếp nó. Các bào lẻ, nè. <laughs> bào lẻ, bàn nạ. Bào lẻ, bàn nạ. Các bào kẹp, nè. <laughs> Bà Đăng là bất chẳng chỉ số, kìa, kìa, kìa. Có kìa, kìa, kìa. Mình bào nổ pha, nắm pha

อืมน้อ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 พี่น้องน้อน้อสบายพี่น้องเลยเพรบะเป็นอากาศเย็นๆน้อพี่น้องน้อบ้านเฮาเองน้นั่นก็คืออนุรักษ์พี่น้องสปปลาวนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ เจ็ดคลิปอีกต่อไปให้พี่น้องเบิ่งอีกงวนมวนเดี่ยวแซ่บแซ่บลรวนน้ำมาโล้เนา,ลลนาะก็ขอจบขอก่าวคาว่าสบายดีพี่น้อง